สวัสดีครับพบผมชาญนะครับ วันนี้มีอะไรมาแบ่งปันทุกท่านนะครับ ช่วง ต้นเดือนที่ผ่านมา หลายคนคง happy นะครับ กับ การแลกเปลี่ยนนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาย้ำหลายคนที่ กำลังหาอะไรสักอย่าง ไม่รู้จะลงทุนอะไรนะครับ ก็มาแนะนำทุกท่านนะครับ ก็คือ จงเพิ่มรายได้ของคุณด้วยการแลกเปลี่ยน เพิ่มยังไงนะครับ ก่อนอื่นมาดูนะครับ คลิปที่แล้วผมได้ทำไปหลายหลายคลิปแล้วผมบอกว่าวันนี้เงินของคุณนั้น ที่ให้คนอื่นเก็บนั้น100 90% อยู่ในรูปของเครดิต ไม่เป็นบ้านรถ SME อะไรทั้งหลายทั้งปวง อันนี้ผมจะพูด เร็วๆนะครับ และอีก 10% จะอยู่ที่หน้าร้าน ฉะนั้นเท่ากับว่าเงินที่อยู่หน้า ร้านมีแค่ 10% เช่น คนที่จะมา ถอน ก็ต้องถอนได้ไม่เกิน 10% ถ้าถอนมากกว่า 10 ไม่ได้ ระบบ ของคนที่ฝากเงินคุณจะมีปัญหานะครับ ใครดูไม่ทันไปดูตามดูคลิปหลังนะครับ เช่นสิ่งที่คุณ จะต้องเจอ เมื่อคุณให้คนอื่นเก็บเงินให้กับคุณนะครับ วันนี้ยุคนี้ไม่เหมือนยุคก่อนนะครับ ผมต้องบอกให้ จากการที่แบงก์ชาติได้ประกาศเมื่อประมาณเดือนก่อน ที่ ประกาศงด จ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้น กลางภาคนะครับ และห้ามซื้อหุ้นคืนนะครับ คุณคงรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับ ผมบอกคือแบงก์ชาติเขาเจอ NPL ที่มากกว่า 10% นั่นคือหนี้เน่านะครับ เช่นสิ่งที่คุณเจอเมื่อคุณเอาเงินให้คนอื่นเก็บครับ ฟังให้ดีนะครับ ผมทำไปคลิปก่อนละ วันนี้มาตอกย้ำคุณอีกที เงินดอกเบี้ยคุณมันจะใกล้ศูนย์ มันจะใกล้ศูนย์จากเมื่อก่อน 4 3 2 1 ใกล้ไปเลย ถามว่าถ้ามันใกล้ศูนย์ไปเลย คุณคิดดู ถ้าสมมติคุณมีเงินสักแสนสักล้าน คุณคิดดู คุณคิดว่าคุณ ได้ประโยชน์ไหมครับ จากการที่ดอกเบี้ยมันใกล้ศูนย์ แทบจะไม่ได้ ยิ่งคนที่ฝากเงินหลักล้านก็ยิ่งคิดนะครับ ดอกเบี้ยปุ๊บ คุณมาดูนะครับ สิ่งที่สองที่เจอคือเงินเฟ้อ เงินเฟ้อ 2-3% ดอกเบี้ยคุณ สมมุติคุณได้ 0.5 ถ้าสมมุติเงินเฟ้อวันนี้ 2 เท่ากับว่าคุณขาดทุนไป 1.5 อันนี้ผมมาวิเคราะห์ให้คุณครับไม่ได้มาทำให้คุณกลัวอะไรแต่ให้คุณได้เห็นภาพเอาไปคิดเองครับอย่าไปเชื่อผม 100% นะครับ ต่อไปข้อที่3ความเสี่ยงของโควิดยุคนี้ต้องบอกว่าขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับ อย่างที่เรียนไปเมื่อกี้ หนี้เน่าเกิน 10% เงิน อย่างที่ผมบอกตอนแต่ต้นนี้ว่า นี่นะครับ ก็คือลูกนี้ มันอยู่ที่ระบบเครดิต 90% แต่ทีนี้มันหนี้เน่ามัน มากกว่า 10% ขึ้นอ่ะ คุณคิดดูก็แล้วกัน มันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ เช่น วิธีการของคุณ คุณจะแก้ไขยังไง ถ้าเกิดไอ้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ ผมแนะนำคุณทางเดียว ไม่รู้คุณอาจจะมีวิธีการแต่ไม่ต้องเชื่อผม 100% เปลี่ยนสกุลเงินที่คุณถือครับ ฟังให้ดีนะครับเปลี่ยนสกุลเงินที่คุณถือ เอาสกุลเงินที่มันสวิง ฟังให้ดีนะครับ เอาสกุลเงินที่มันสวิง สวิงสวิงสวิง ที่มันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับอ่ะ แล้วมาดูว่า คุณทำไงบ้างนะครับ สกุลนี้สวิง ข้อแรก คุณต้องรู้เศรษฐกิจ การเมือง ของประเทศนั้น ที่คุณถือสกุลเงินนั้น เช่นคุณถือ US คุณต้องรู้การเมืองของ US ว่าตอนนี้มันเพิ่มดอกเบี้ยหรือลดดอกเบี้ยอะไรการเมืองภายในประเทศเป็นยังไงเพราะมันมีผลหมดเพราะเมื่อไรที่เขาลดดอกเบี้ย เงินมันก็จะไหลออกมาเยอะ มันก็จะทำให้ ค่าเงินนั้นของ US นั้นอ่อนค่าลง นะครับ เศรษฐกิจการเมืองนะครับต่อไปข้อที่2คุณต้องโหลดแอปมาดูครับ โหลดแอปมาดูเพราะคุณจะได้รู้ค่าเงินครับเงินสกุลประเทศอะไร อะไรต่างๆนานา อย่างแอปที่ผมจะแนะนำคุณนะครับก็มีอยู่แอป Super Rich สีเขียว Super Rich สีส้ม X1 Happy Rich นะครับ อ่ะแล้วสมมติแอป Super Rich สีเขียวหน้าตามันก็จะเป็นนี้ มานี่คุณก็ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง อัปเดตวันละ 3-5 เวลา เนี่ย หลายคนก็เฝ้ามองดูแอปเนี่ย ถ้าใครอยู่กรุงเทพก็ได้เปรียบเลย ใกล้สถานที่แลกเงิน ตอนเย็นกลับบ้านก็แลกเงิน นะครับมี ย้ำอีกทีมี Super Rich เขียวส้ม X1 Happy Rich และหลายๆอื่น แล้วก็มีอะไรสีชมพูอยู่ด้วยครับชื่ออะไรทเวลอะไรเนี่ยครับ นะครับต่อไปข้อ3 สิ่งที่คุณจะทำในการแลกเปลี่ยนคือจดค่าเงินครับ จดค่าเงิน 15-30 วัน เพื่อดูการขึ้นลงของค่าเงิน ว่ามันสวิงไหม ผมอย่างที่ผมบอกคุณต้องเอาสกุลเงินที่มันสวิง ถ้าสกุลที่มันไม่สวิง คุณจะเจอค่าเงินเฟ้อ ค่าเงินเฟ้อโจมตีคุณเพราะเงินคุณนิ่งไง เงินเฟ้อมันก็จะ ลดค่าเงินคุณลง คุณต้องเอาสกุลที่มันสวิงสวิงสวิง อย่าไปเอาสกุลที่มันนิ่งนะครับ พอถ้าคุณจดไปปุ๊บ 15-30 วัน คุณก็จะรู้ว่าตัวไหนมันสวิงไม่สวิง ตัวไหนมันนิ่ง คุณก็จะรู้ แต่ถ้าหากว่าวันนี้ คุณไม่อยากเสียเวลา คุณมาฟังผมนะครับ ผมทำขายนะครับ ต้องบอกกันตรงๆ ไม่อ้อมค้อม ผมทำขายนะครับ ย้อนหลังไป 2 ปี คุณมองเห็นภาพรวม ก็จะมี แก๊ปให้คุณ นี่ครับ มีแก๊ปให้คุณ มี 6 สกุลนะครับ เนี่ย 6 สกุลมีแก๊ปให้คุณ ระหว่างช่วงเท่าไหร่เท่าไหร่ และ สรุปในแต่ละวันให้คุณ ตั้งแต่อย่างเดือน พฤษภาก็อย่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 30 31 นะครับ อัตราซื้ออัตราขายให้กับคุณ แล้วก็จะมีสรุปประจำเดือนให้คุณ ว่าเดือนนี้ มันซื้อขายต่ำสุดสูงสุดเท่าไหร่ เนี่ยคุณก็จะรู้เห็นภาพรวมทั้งหมดว่ามันน่าลงทุนไหมหรือไม่ลงทุน ถ้าคุณเห็นแล้วมันไม่น่าลงทุน คุณก็ไม่ต้องลงทุนครับ แต่ถ้าคุณเห็นว่าสกุลนี้พอไปได้ คุณก็จะสามารถที่จะลงทุนโดยลดความผิดพลาด น้อยลงนะครับ แทนที่จะพลาดเยอะคุณก็ไม่พลาดเนี่ยผมทำมาหลายคนก็มาซื้อไปเยอะนะครับ ช่วงที่ผ่านมาหลายคนก็ ยิ้มและ happy มาไลน์มาขอบคุณผมนะครับเนี่ย ย้อนหลังไป 2 ปีนะครับ ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับข้อมูลแลกเปลี่ยน ถ้าฟรีคุณจดเองนะครับ ผมแนะนำฟรีเนี่ยคุณจดเงินเอง แต่ถ้าต้องการที่จะเร่งๆด่วน แต่ เสียตังค์หน่อย คุณก็ ทักมาหาผมที่ หน้าเพจหรือไม่ LINE ID เนี่ย @chansamsao เนี่ย ชาญซัมเซานะครับ เนี่ยคุณทักมา เนี่ยผมก็จะส่งข้อมูลให้คุณ คือส่งให้ข้อมูลให้คุณซื้อครั้งเดียวจบ จากนั้นมาทุกสิ้นเดือนเขาก็กดลิงก์มันก็อัปเดตให้คุณทุกเดือนนะครับ นี่เป็นอีกช่องทาง ที่ทำให้คุณมีรายได้จากเงินที่คุณมีนะครับ พบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ